สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ แป๊บๆนะครับ จะถึงละ จะเตะกันอีกแล้วนะครับ เหลืออีกพรุ่งนี้น่าจะเตะพรุ่งนี้เนาะ ก็นี่นะครับคะแนนสัปดาห์ที่แล้วได้ เจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ กัปตัน กัปตันใคร กัปตันซาร่านะครับ โจต้ากับซาร่ายิงคนละลูกนะครับ ส่วนไอซักก็เป็นรองกัปตันนะครับ ฮาแลนด์นะครับ ตัวที่ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่นะครับ มีปัญหาเลยก็คือกองหลังลิเวอร์พูลนี้นะครับ อ่านว่าคอนซ่าไหม วอลซา นะครับ แล้วก็ ตอนเนี้ยคือโอกาสที่จะแบบเป็นตัวจริงมันยังไม่แน่นอนนะครับ ก็มันราคาถูกแหละ สี่จุดห้า แล้วมันก็ลงแล้วด้วย เหลือ สี่จุดสี่ ทีนี้ซื้อใครไม่ได้เลย น้ำกองหลัง สี่จุดห้า ก็เลยต้อง transfer อาทิตย์นี้ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ใช้ตัวที่มีไปก่อนมันต้องใช้สอง transfer นะครับ ส่วนไมโครเลนโกก็โดนนะครับ โดน โดนไป เหลือแต้มเดียวนะครับ เจอไบรตันไป สามศูนย์ นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูว่าใครบ้างนะครับ เราจะอาทิตย์นี้เราจัดตัวใครบ้างนะครับ pick team ตอนนี้ทีมนะครับที่จะเปลี่ยนเลยก็มีเนี่ยครับกองหลังลิเวอร์พูลนะครับ ออกเอามูนิชเข้านะครับ เจอเลสเตอร์ในบ้านนะครับฟูลแลมก็มีเจอเลสเตอร์ในบ้านนะครับ ไอซัก ฮาแลนด์นะครับ กัปตัน อาทิตย์นี้นะครับ น่าจะเป็นฮาแลนด์ เพราะว่าเจออิสวิททาวน์ในบ้านนะครับ น่าจะมีโอกาสสูงนะครับ เดี๋ยวนะ กัปตันใช่ไหม กัปตันนะครับ ฮาแลนด์ ลองกัปตันใครดี ลองกัปตันเป็นซาร่าไปนะครับ เจอเบนฟอร์ดนะครับ ในบ้านด้วย ส่วนนี่นะครับ ก็โปโดนะครับ เปโดโปโร ก็เห็นกลับมาซ้อมแล้วนะครับ กลับมาซ้อมแล้ว น่าจะได้เป็นตัวจริงนะครับ กลับมาซ้อมแล้ว ผู้รักษาประตูฟาเบียนสกี้นัดที่แล้วก็ไม่ได้ลงนะครับ น่าจะสำรองอะผมว่า แต่ราคามันได้ไง ราคา สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่จุดศูนย์ แล้วก็ เอ่อ บาโคนะครับ บาโคนี่คือปล่อยยืมตัวไปแล้ว ปล่อยยืมตัวไปลีกสเปนนะครับ อืม ริวโซซิเดตหรืออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ จำไม่ได้นะครับ ก็ราคาก็ สี่จุดศูนย์ นะครับ ทีนี้เอาไง ก็เลยแบบ เออ เอาไว้ก่อนแล้วกัน บาโคนะครับ เพราะว่าราคามัน สี่จุดศูนย์ ใช่ไหม มันหาซื้อใครไม่ได้อะ ซื้อยากอะ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เอาไว้รอตอนที่เราจะ อะไรนะ wild card ทีเดียวนะครับ น่าเราตอน wild card นะครับผมค่อยๆหมุนๆไปใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ กัปตันฮาแลนด์แล้วนะครับซาร่า นะครับ เอเซ่นะครับอาทิตย์นี้นะครับ ที่จริง มันก็นะจัดเท่าตัวที่ที่มีได้นะครับ กาเบรียลเจอเอสตันวิลล่าก็จะหนักหน่อยนะครับ อาร์เซนอล แอนเดอร์สันเจอเวสต์แฮมนะครับบาโกเลนโก นี่นะครับเตะวันที่ยี่สิบสี่ครับหกโมงครึ่ง ก็ยังมีเวลาจัดถึง วันเสาร์นะครับ ห้าโมงใช่ไหม deadline อย่าลืมปล่อยให้มันถึง deadline นะก็ ให้มัน เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็มาดู คำแนะนำของอาบูบาก้าบ้างแล้วกันนะครับอาบูบาก้า เขาก็พูดถึง หลายๆเรื่องนะครับมีเรื่อง นี่นะครับก็เรื่องของของหลังลิเวอร์พูลนะครับเขาจะเปลี่ยนไหม นะครับ ส่วนอันนี้อันนี้มันเป็นแอป ฟุตบอลแฟนตาซีฮับครับของเขา ก็ recommend ให้ขายโปโลซื้อรูเบนดีแอสนะครับ ก็เชื่อถือได้ระดับหนึ่งนะครับ recommend ของ แฟนตาซีเอ่อแฟนตาซีฟุตบอลฮับนะครับผม ส่วนว่าจะแบบ คำถามแรกนะครับ จะเก็บ transfer ไว้ไหมหรือว่าจะขายนะครับ เขาก็บอกว่าเขาน่าจะเก็บไว้นะครับเพราะว่า เขาคิดว่าเขาจะขายซาก้านะครับไปซาร่าใน game week ที่สี่นะครับ โอเค แล้วก็เอ่อ transfer นะครับก็จะต้องมี high high priority เลยก็จะเป็นนั่นนะครับกองหลังลิเวอร์พูลคอนซานะครับกับบาโคนะครับ นี่หลักๆเลยนะครับที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ซาก้านะครับซาก้าไปซาร่าเนี่ย week ที่สี่เนี่ยน่าจะแบบ เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่า ซาก้าเนี่ยเจอ แมนซีนะครับใน game week ที่ห้าที่สี่เจอสเปอร์นะครับที่สี่แมนซีที่ห้านะครับ ก็ ระหว่างที่ซาร่านัดที่สี่เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนัดที่ห้าเจอบอร์นมัธ ก็เปลี่ยนไปก็จะมีโอกาสที่ดีกว่านะครับ มันก็เลยน่าสนใจนะครับน่าสนใจ พอมาอีกอันนึงนะครับคำถามก็คือควอนซาเนี่ยคือถ้าผมอ่านผิดผมขอไปแล้วผมไม่แน่ใจในชื่อนักเตะนะครับ ขายเก็บหรือขายดีนะครับ เขาก็คิด แล้วเขาก็บอกว่าคิดว่าจะเตะจะได้ลงเริ่มกับเกมเบรนท์ฟอร์ดไหมนะครับ คำถามคือ จะได้เริ่มกับเบรนท์ฟอร์ดไหมนะครับ จะได้ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงไหมนะครับผม เขาเขาคิดว่า คอนซาเนี่ยน่าจะแบบ bench นะครับเพราะว่า bench แล้วก็ บาโคก็น่าจะ bench เพราะว่าบาโคย้ายไปแล้วใช่ไหม bench ในในทีมนะครับทีนี้ มันก็อยู่ที่ว่า สกอตสล็อตนะครับจะเลือกใครนะครับระหว่าง คอนซาหรือว่ากองเต้นะครับจากนัดที่แล้วที่เอากองเต้มาลงมาเปลี่ยนนะครับผม ก็ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ เขาก็คิดว่านัดเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็น่าจะเป็นกองเต้นะครับที่ ได้ลงนะครับผม แล้วก็ใครคือ คนที่ดีที่สุดสำหรับคอนซา สำหรับที่จะมาเปลี่ยนคอนซานะครับเขาก็บอกว่าโรบินสันนะครับโรบินสันดีสุด นะครับ โรบินสันดีสุดสำหรับ อาทิตย์นี้นะครับเพราะฟูลแลม ฟูลแลมเนี่ยมีสามเกมในบ้านนะครับแล้วก็ อีกสี่เกมเนี่ย มี back to back กับทีมที่สองที่สามนะครับเกม week สองเกม week สาม นะครับ นั่นน่าจะเป็น ฟูลแลมใช่ไหม อ่าฟูลแลมก็ก็จะเจอแบบสลับกันอะ เกม สอง สาม สี่ ห้านะครับจะเจอกันสลับกันนะครับผม โรบินสันเนี่ยนะครับติด top สิบนะครับ Defender สัปดาห์ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ในการ create นะครับ chance create คือโอกาสสร้างสรรค์ประตูนั่นเองนะครับตัวก็คำถามต่อมานะครับริโคเลวิสนี่เป็น option ไหมนะครับริโคเลวิสก็ ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าวอลเกอร์เนี่ย ก็น่าจะน่าจะมานะครับหมด upside upside นะครับเพราะว่าวอลเกอร์เนี่ยยังไม่ฟิตนะครับยังไม่ฟิตพอ นะครับผม เขาก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่า รอรอ wild card ดูก่อน นะครับ ก็ อาจจะอาจจะแบบโดนพักนะครับในเกม เกมต่อๆไปในแบบสัปดาห์ต่อไปนะคือก็ไม่รู้นะครับว่า เป๊ปจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับก็ถามว่าคำถามนี้ตอบง่ายเลยครับ triple กัปตันฮาแลนด์ไหมเขาก็ เขาบอกเขาไม่ ไม่แนะนำเพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายเกมนะครับพี่ triple กัปตันเนี่ยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆอาจจะเจอเอาไว้ double game week หรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับยังเหลืออีกหลายเกมนะครับผม ต่อมาจะทำยังไงกับเอ็นฮงคูนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ยังเก็บไว้ก่อนนะครับเอ็นฮงคู ก็รอดูว่า เป็นยังไงนะครับ ว่าเป็นยังไง ส่วน เขาก็คิดว่าเอนโซก็น่าจะสตาร์ทเบอร์สิบเหมือนกันอีกครั้งนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ็นคงคูก็ ตำแหน่งในเบอร์สิบใน น่าจะเป็นใน week นี้นะครับ เขาก็เลยยังถือไว้นะครับ เอ็นคงคูถือไว้นะครับ ขายซอนไปโฟเดนโจต้า ดีไหม แล้วก็ฮาแลนด์ไปซาร่าดีไหมนะครับ เขาคิดว่ามันยังไม่เปลี่ยนในเกมสองนะครับ เขาคิดว่ายังไม่ทำนะครับผม มันยังไม่แบบ ยังไง มันไม่ได้แบบ massive change ก็คือแบบ เอ่อ มันไม่ได้แบบ เปลี่ยนแบบเห็นๆนะครับ มันไม่แบบเห็นผลชัดเจนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถามว่าใครที่เตะตาเขามากที่สุดในเกม week หนึ่งนะครับ ก็จะมี เอมบูโมนะครับ โรเจอร์ แล้วก็โซลันเก้นะครับผม สำหรับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เกม ถึงเกมที่หกนะครับ ก็จะเจอเวสต์แฮม เจอวูฟ เจอแมนยู เอสวิต ฟูลแลม บอร์นมัธ แล้วก็เอเวอร์ตัน เลสเตอร์ นะครับผม เขาบอกว่าก็ เตรียมเลยนะครับ เตรียมแผนเอาเอมบูโมเข้ามาได้เลยนะครับผม ส่วนโรเจอร์ก็ เขาบอกว่ามันมี minute ตอน pre-season เยอะนะครับของแอสตันวิลล่านะครับผม ส่วนโซลันเก้นี่ก็ เล่น เก้าสิบ นาทีนะครับ เล่น เก้าสิบ นาที very good asset to own this season ก็โซลันเก้ก็ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้ โอเคครับ นี่ก็มีแค่นี้นะครับ หวังว่า จะได้ประโยชน์ เอาสรุปอีกที เดี๋ยว นะครับ ทีมผมนะครับ กัปตันก็ฮาแลนด์นะครับ รองกัปตันซาร่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์อะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอให้คนโชคดีกับ แฟนตาซีสัปดาห์นี้นะครับผม สวัสดีครับ